เออเอาอะไรอ่ะ อ่ะเพลงใหม่ค่ะซิงเกิลที่สามของเรากระแสตอบรับดีมาก
ครับ อ๋อใช่ครับเพลงซิงเกิลที่3ของผมครับเพลงขึ้นใจเพิ่งปล่อยไป2วันครับ
อ่า ล้านแล้ว
ก็ตอนนี้ล้านแตกแล้วครับดีใจมากเลย ขอบคุณครับ <laughs> ก็ อะไรนะครับ
feedback เป็นยังไงบ้าง
feedback โหก็ วันที่ปล่อยครับนั่งไล่อ่านคอมเมนต์ทั้งคืนเลยครับแทบไม่ได้นอนก็ดีใจที่แฟนๆชอบกันมากๆเลยครับแล้วก็ อยากขอบคุณแฟนๆที่ช่วยส่งต่อเพลงนี้ตั้งแต่เพลง on ปุ๊บก็คือแชร์ต่อแล้วก็พูดถึงเพลงนี้กันเยอะมากๆเลยครับขอบคุณแฟนๆพี่อิงฟ้าด้วยครับแล้วก็ที่สำคัญขอบคุณพี่อิงฟ้าเช่นกันที่รับเล่น MV นี้แหละครับแล้วก็ช่วยปั่นเทรนเยอะมากๆเลย
อืม
ก็อุ๊ยเหมาะเพลงนี้เหมาะกับพี่อิงฟ้ามากเลยครับแบบรู้สึกว่า ตอนที่กำลังเลือกนางเอก MV เขาเป็นใครดีก็คิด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 แล้วก็นึกไปถึงพี่อิงฟ้าครับว่าพี่อิงฟ้าสวยรู้สึกว่าถ้าแต่งชุดที่ออกแนวพีเรียดที่เข้ากับ MV เพลงนี้น่าจะสวยมากๆซึ่งก็สวยจริงๆครับ
เรารู้ป่าวว่าพี่อิงฟ้าคิวแน่นมากเรา ไปส่งเขามาได้ยังไง
รู้โอ้อันนี้รู้ดีเลยครับเพราะว่าพี่อิงฟ้าก็เล่าให้ฟังครับว่าจริงๆวันถ่ายนั้นเหมือนจะเป็นวันว่างเพียงแค่ไม่กี่วันที่พี่อิงฟ้ามีครับแต่ว่าพี่อิงฟ้าก็เจียดเวลามาให้ได้ผมก็รู้สึกแบบโอ๊ยอยากขอบคุณพี่อิงฟ้าอีก10ล้านรอบเลยครับ ขอบคุณมากๆครับพี่อิงฟ้าที่รับเล่น MV
อืม พอเขาตอบรับเรามา มันแบบใจฟูแค่ไหนเพราะว่า พี่อิงฟ้าก็สุดยอดนะ
ดีใจมากเลยครับผมมาแบบรู้จักพี่อิงฟ้า ห่างๆมาตั้งนานแล้วครับแต่เรายังไม่เคยเจอกันแล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าพี่อิงฟ้ารู้จักเราหรือเปล่าแต่ก็ แบบเขาเรียกว่า เมื่อกี้
มีมองไหมลูก
<laughs> ก็นั่นแหละครับใช่อ๋อรู้จักพี่อิงฟ้ามานานแล้วแล้วก็อยากจะร่วมงานกับพี่อิงฟ้าสักครั้งหนึ่งครับซึ่ง ก็ในวันนี้ได้ร่วมงานกันแล้วได้รู้จักกันแล้วตอนนี้ก็เป็นพี่สาวกับ น้องชายละกันครับแต่พี่อิงฟ้าบอกว่าจะเป็นแม่ กับลูกครับผมก็ไม่ยอมครับเราต้องเป็นพี่สาวกับน้องชายเดี๋ยวจะดูห่างกันเกินไปครับ
อยู่ในกองเมาส์ฉ่ำไหม
ก็คุยคุยเล่นกันครับแต่ว่าตอนแรกที่เจอกันก็จะ ผมก็เขินพี่อิงฟ้าแล้วก็เกรงด้วยครับอย่างซีนที่มีการเต้นรำมันต้องอยู่ใกล้ๆกันมากเลยก็ต้องมองหน้ากันแล้วก็ ไม่ค่อยกล้ามองเท่าไหร่ครับ เกรงใจแล้วก็เขินด้วย
มันเป็นงานอะเนาะ
แต่ก็เราก็ต้องทำครับ <laughs> แต่ก็สนุกดีครับ
เฮียว่าไงบ้างพอรู้แบบว่าได้พี่อิงฟ้ามา เล่น ได้ดูยังเฮียว่าไง
เฮียก็จริงๆเฮียน่าจะได้ อ๋อปกติเฮียจะดูก่อนผมครับแต่รู้สึกว่า MV นี้อาจจะไม่ได้ดูเพราะว่าเฮียก็อันนี้ยังไม่บอกแล้วกันครับว่าจะมีอะไร
มีอะไรคะ
ก็ไม่เชิงลับหรอกครับเป็นคอนเทนต์ลับๆเป็นอีกคอนเทนต์หนึ่งเฉยๆครับก็เลยไม่แน่ใจว่า MV นี้เฮียได้ดูก่อนหรือเปล่าแต่ว่าเฮียก็ดีใจอยู่แล้วนะครับที่ได้พี่อิงฟ้ามาเล่นด้วยเพราะว่าเฮียก็รู้จักพี่อิงฟ้าอยู่แล้วครับแล้วก็ เฮียก็โอ้ยแต่เฮียช่วยปั่นเทรนเยอะมากเลยครับไม่รู้ว่า วันนั้นเฮียอิน อิน <laughs> อะไรก็ไม่รู้ครับรู้สึกว่าเฮียแบบโห พูดถึงน้องขึ้นใจไม่หยุดเลยและเฮียก็ขอไฟล์เพลงไปฟังก่อนที่เพลงจะปล่อยด้วยครับ ชอบครับดีใจที่แบบเฮียอยากฟังเสียงหนูเพราะว่าจริงๆเฮียน่าจะได้ฟังบ่อยแล้วแหละครับอยู่ด้วยกันมาก็หลายปีแล้วได้ยินเสียงก็เกือบจะทุกวันไม่รู้ว่าเบื่อเสียงหรือยังแต่ก็ยังขอไฟล์เพลงไปฟังก็ดีใจครับ
แฟนคลับพี่อิงฟ้าเองก็ชื่นชมนุนิวด้วย ที่ได้ร่วมงานกับพี่อิงฟ้าเนี่ยแฟนคลับพี่อิงฟ้าก็ชื่นชมเรา
ขอบคุณมากเลยครับแบบแฟนๆพี่อิงฟ้าน่ารักมากช่วยดันแบบ ผลงานของพี่อิงฟ้าแล้วก็ผมมากๆเลยครับช่วยเล่นเทรนก็แฟนๆผมก็เหมือนกันพี่อิงฟ้าด้วยจริงๆพี่อิงฟ้าชมผมว่าแบบน่ารักก็ขอบคุณมากเลยครับแต่ว่าพี่อิงฟ้าน่ารักกว่าครับ
นุนิววันนั้นที่ปล่อยเพลงอ่ะ ที่เขาเล่นกันอ่ะเห็นว่าของเฮียเนี่ยคือขึ้นเทรนด์สูงสุดชนะเลิศของทุกคนเลยเออ
ครับ เหมือนจะเยอะที่สุด
ใช่
นะครับ
เขาเป็นแฟนคลับเราใช่ไหม
ก็ ตอนแรก ก็ไม่เคยคิดว่าเฮียเป็นแฟนคลับนะครับจนกระทั่งปล่อยเพลงขึ้นใจเนี่ยเริ่มแอบคิดแล้วครับว่าจริงๆแล้วเฮียแอบเป็นแฟนคลับผมตั้งแต่แรกหรือเปล่า
เออใช่ไหม
เพราะว่าเนี่ยเพิ่งจะมาเผยตัวว่าแบบแอบเป็นแฟนคลับหนูพอเล่นเทรนให้หนูเยอะมากเล่นเยอะกว่าเจ้าของเพลงอีกครับแล้วก็เล่นเยอะกว่านางเอก MV ด้วย
ชื่นใจไหมคะ
<laughs> ก็ชื่นใจครับ <laughs> ชื่นใจมากเลยครับดีใจที่เฮียชอบเพลงนี้ครับ
ฝากนิดนึงค่ะว่าฝากเพลงแฟนๆ
ครับก็ขอฝากซิงเกิลที่ 3 ของนุนิวด้วยนะครับ ก็ชื่อเพลงว่าขึ้นใจครับ หรือว่า Unforgettable ก็สามารถเข้าไปฟังได้เลยครับที่ YouTube DMD Music หรือว่าทาง Streaming Platform ทุกๆแพลตฟอร์มเลยครับ เพิ่งปล่อยไปสดๆร้อนๆเลย อยากบอกว่าเพลงเป็นเพลงที่ไพเราะมากๆ เพราะว่าได้พี่แอมอัจฉริยาคนเก่งของเรามาแต่งให้อีกแล้วครับ ก็ไพเราะถูกใจทุกคนแน่นอนเป็นเพลงช้าที่ เป็นความเศร้าแต่ว่ามีความสวยงามอยู่ในนั้นด้วยครับ ใครที่กำลังรู้สึกดาวๆหรือว่า เนื้อหาตรงกับเพลงก็ขอส่งมอบเพลงนี้ให้ทุกคนเลยครับ แต่ว่าอย่าดาวไปกับเพลงมากนะครับ เราต้องมีความสุขด้วยครับ
ขอท่อนหนึ่งได้ไหมคะ
ได้ครับ
อ่ะ อะไรนะ
<coughs> พี่ๆจะได้ยินไหมอะผมร้องเบา
ได้
จำฉันได้อยู่ไหม คนที่เคยรักกันจำฉันได้บ้างไหม คือวันเวลาพาเธอให้ลืมแล้วลืมหมดใจ ลืมแล้วใครที่เคยผูกพัน คือมีแค่ฉันที่จำขึ้นใจ ขอบคุณครับ